สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้เราได้ขุดต้นหมาก 2 ต้นนะฮะไอ้3ต้นนะฮะ เรากำลังจะลำเลียงขนต้นหมากที่บ้านผู้พันต๋องนะฮะไป หาจุดที่เราคิดว่าจะทำเป็นจุด ท่องเที่ยวนะฮะให้ ชาวอำเภอแม่ใจพี่ๆน้องๆได้ออกกำลังกายแล้วมาพักผ่อนกันนะ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังกระบะกับน้องดุยครับนี่ฮะ กำลังจะเดินทางไปกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตำแหน่งจุดที่ผู้พันตองได้เล็งไว้ว่าจะเป็นจุดที่ ปลูก ต้นหมากที่เรานำมาวันนี้แล้วจะเป็นจุดที่สวยงามจุดหนึ่งจะเป็นจุดไหนนะซึ่งผมทั้งสองคนยังไม่เห็นเลยนะฮะวันนี้เรามาเป็น ลูกมือนะถือว่ามาร่วมด้วยช่วยกันครับ ใครที่มี โครงการดีๆแบบนี้นะครับผม G-Folk ยินดีช่วยนะฮะแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะฮะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่มีจิตอาสาหรือว่าอยากจะบริจาคต้นไม้มาปลูกที่บริเวณหนองเล็งทรายก็ เอามาปลูกกันได้เลยนะครับผม จะได้สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาใน บริเวณ ของบ้านสันขวางแล้วนะฮะ อันนี้เป็นทางเข้าหนองเล็งทรายที่เข้ามา ทางวัดโพธารามนะฮะ นี่เป็นหมู่3บ้านสันขวางครับ นี่ฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะฮะ เส้นทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทาง ที่ผมใช้เดินทางมาที่สำนักงานเขตห้ามล่าเป็นประจำฮะ วันนี้โชคดีที่ฝนไม่ตกนะ หลังบ้านหลังนี้เป็นบ้านของยายคำมูลนะฮะสมาชิกของเรา กลุ่มไม้น้ำหนองเลงทรายนะฮะ จะเป็นซุ้มด้านหน้า บ้านนะนี่บรรดาพ่อผู้เฒ่าผู้แก่ก็มานั่งคุยกันนะ ยามว่าง นี่เป็นเส้นทางที่สองข้างทางก็เป็นตอนนี้จะปลูกข้าวแล้วนะ ก่อนหน้านี้บริเวณตรงนี้ก็จะมีการปลูกสวนแตงคันตาลูป อ๋อมีรถสวนมาครับต้องระวังหน่อย ท้ายของเรานี่จะยาวหน่อยนะตอนนี้ ห่างครับห่าง นี่ฮะเดี๋ยวจะ พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ ข้างหนองเล็งทรายที่ขุด มาได้ระยะหนึ่งแล้วจากมุมนี้นี่จะเห็นสันดอนที่ มีการนำดินไปถมนะฮะตอนนี้เป็นภูเขาหัวโล้นแล้วนะ งานหนักของพวกเราก็คือการฟื้นฟูนี่แหละฮะ เพราะตอนนี้รอบหนองเต็มไปด้วยดินที่ขุดรอกขึ้นมาแล้วก็ถมนะ ก็เป็น อีกสาเหตุหนึ่งนะที่พวกเราอยากจะให้ชาวอำเภอแม่ใจมาช่วยกันฟื้นฟูรอบๆหนองเล็งทรายครับเพราะว่าถ้ารอหน่วยงานรัฐบาลนี้อาจต้องใช้เวลาอีก นานเลยทีเดียวครับพวกเราทำอะไรกันได้ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะ นอกจาก G-Folk กับกลุ่มบรรดาแม่ๆในกลุ่ม ไม้น้ำหนองเล็งทรายนะฮะ ที่ได้ร่วมกันช่วยพัฒนาสำนักงานเขตห้ามล่าโดยการทำแปลงผักแล้วนะฮะ รอบๆหนองก็มีหลายๆ กลุ่มนะช่วยกันพัฒนาอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการปลูกหญ้าแฝกนะ แล้วก็มี การปลูกต้นไม้ ในแต่ละชุมชนที่ร่วมไม้ร่วมมือกันนะ อันนี้เรา ก็ได้มา ในบริเวณของ หนองเล็งทรายแล้วตรงนี้เป็นครัวหนองเล็งทรายนะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ทำฝาย น้ำล้นแล้วก็ประตู ปิดเปิดน้ำ ของหนองเล็งทรายนะฮะ และนี่ฮะที่เห็นกองดินสูงๆอยู่ตรงข้างหน้าโน้นนะฮะเป็น ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าที่เดิมทีเป็นป่าอะไรสวนรุกขชาติใช่ไหม เดิมทีเป็นสวนรุกขชาติมีลักษณะต้นไม้แบบนี้ เต็มไปหมดแต่ตอนนี้ถมดิน ขึ้นเป็นกองสูงใหญ่ขนาดนี้เลยทีเดียวครับแล้วก็ ด้านข้าง ของรอบหนองก็จะมีการปลูกหญ้าแฝกนะฮะ หญ้าแฝก ก็ปลูกริมข้างมาเลยนะเลาะข้าง นี่ฮะ เป็นเกาะใหญ่เลยทีเดียวครับตรงนี้การฟื้นฟูนี่ต้องใช้งบประมาณสูงมากเลยทีเดียวแต่ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีงบประมาณมาฟื้นฟูหรือเปล่าเพราะว่ามันคนละส่วนกับการขุดหนองนะ และในหนองที่ขุดรอกไปแล้วตอนนี้เริ่มมีน้ำ เก็บน้ำได้บ้างแล้วนะฮะช่วงฝนตก2-3 นี่ฮะ ส่วนด้านข้างหนองด้านนี้นะก็จะมีการถมดิน ในพื้นที่ที่เป็น ที่นาของชาวบ้านนะที่ ยินยอมมาให้ทาง กรมชลประทานหรือโครงการนี้ได้นำดินมาถมนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมื่อถมลงไปแล้วนี่ที่ดินที่ถมดินลงไปนี่จะเป็น ของเจ้าของเดิมหรือว่าจะเป็นของที่สาธารณะนะข้อมูลตรงนี้ผมยังไม่ทราบรายละเอียดนะฮะว่าจะมีการใช้พื้นที่ ตรงนี้ อย่างไรบ้างนะฮะ นี่ฮะบริเวณนี้ วิวข้างหน้าอนาคตน่าจะเป็นวิวที่งามขนาดนั้นเนาะ ตรงนี้นะฮะ ดูมันโล่งนะมองไกลสุดหูตามอง ภูเขาลูกนู้นก็จะเรียงมาฝั่งของบ้านแม่เกินนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งของตำบลสีถ้อยครับเป็นฝั่งดอยหลวงนะ ตรงนี้ค่อนข้างจะถม ดิน ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าปัญหาหลักๆเลยในการขุดรอกหนองเลงทรายก็คือปัญหา ในการหาจุดทิ้งดินครับ ตามกฎหมายแล้วนี่มันจะทิ้งในที่สาธารณะได้เท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็นทิ้งในที่ที่เป็นของเอกชนหรือเป็นของชาวบ้านนี่จะไม่ได้นะฮะยกเว้นจะได้รับการยินยอม จาก เจ้าของที่นะฮะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะ ต้องเป็นยกให้เป็นที่สาธารณะหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้ผมจะค่อยๆตามหา ข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ครับ
ไง
ครับ
มันว่า มันเป็นทางออกนี่พอดี แล้วเอาไปตั้งตรงนี้มุมนี้
อันนี้คือที่ที่ผู้พันเล็งไว้นะเรายังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเราตามผู้พันไปก่อน ดูตัวลงมาอ่ะเดี๋ยวขอลงมาดูก่อนครับพื้นที่ที่ผู้พันเล็งไว้เป็นแบบไหน อ๋อมันจะมีถนน อันนี้น่าจะมาจากบ้าน แพะบ้านหมูเก้าไหมครับบอล
ได้ ที่ออกจากเทศบาลตำบลสีถ้อยมาแล้วก็จะมาทะลุตรงนี้เลย
นี่เป็นเทศบาลตำบลสีถ้อยก็จะมาทะลุตรงนี้ นี่ฮะ แล้วก็ท่านผู้พันเล็งเห็นแล้วว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุด
ดูด้วยบรรยากาศเนี่ยเรามองภาพ จะมองเห็นภูเขา นะครับสองฝั่ง
ครับ
ได้บรรยากาศแล้วก็บริเวณนี้สามารถที่จะนั่งพักผ่อนได้ พอขับรถมาปุ๊บก็มาจอดอยู่บริเวณแถวนี้
ครับ
ถูกไหมฮะ ก็จะมีลานที่เราสามารถทำกิจกรรมได้เพราะว่าห่างจากตรงนี้ประมาณ3 เมตรกว่าเดี๋ยวเราก็ปลูกต้นไม้ให้ห่างจากถนนมาอีกประมาณ2
3 เมตร
เมตร ถูกไหมฮะเพื่อเราจะได้ปักไว้แล้วก็ไว้เป็นอนาคตแล้วก็เป็นที่นั่ง
ครับ
เป็นเก้าอี้เดี๋ยวเราเอาต้นไม้ มาลงตรงนี้เลย
อ๋อมีการปลูกต้นไม้ไปล่วงหน้าก่อนแล้ว
ครับบางส่วนชุมชนเขาชาวบ้านเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวก็มาปลูกบ้างแล้ว
บางส่วน
ของเราได้ปลูกต้นหูกระจงไว้ข้างหน้านู้นที่ผ่านมาประมาณ20กว่าต้นส่วน
ครับ
ตอนนี้วันนี้เราก็จะปลูกตัวนี้
ครับ
ว่าเราจะทำให้สวยงามได้ยังไงตอนนี้เรามีอยู่3กอแล้วก็มีลีลาวดี
ครับ
มาเสียบด้วย เพื่อความสวยงาม
เป็นอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
ครับ
นะครับ ชุมชนหรือว่าประชาชนที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการแหล่งท่องเที่ยวหรือจะร่วมกันพัฒนาก็คือขณะนี้ของเราพื้นที่ของเราเนี่ยเราก็หวังว่าทางราชการก็คงจะหาต้นไม้มาปลูกนะครับแต่เบื้องต้นพวกเราก็ดำเนินไปก่อน เราจะไม่รอทางราชการให้ดำเนินการมาเพราะว่าเรา
เพราะมันต้องใช้เวลาเนาะ
ต้องใช้เวลาเราต้องเข้าใจครับระบบของราชการก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนแต่ว่าปัจจุบันนี้
ต้นไม้กว่าจะโต ครับ
ถ้าชาวบ้านหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับหรือผู้ที่ได้รับชมครั้งนี้นะครับว่า มีจิตศรัทธาที่ว่าจะหาต้นไม้พันธุ์สวยๆนะครับหรือต้นไม้หายากก็ได้ครับมาปลูกริมหนองไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้ของประเทศไทยเรานะครับที่หายากหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะมาจับจอง บริเวณสัก100 เมตรข้างหนองเลงทรายก็ได้นะครับเพื่อจัดสวนหย่อมเพื่อเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อนให้กับประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอำเภอแม่ใจผมก็ต้องขอฝาก ประชาชนทั่วไปนะครับที่สนใจที่จะร่วมกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าชาวอำเภอแม่ใจที่ได้รับชม G-Folk วันนี้นะครับก็ช่วยกันนะครับหาต้นไม้มาปลูกคนละต้นแค่นั้นเองครับก็แม่ใจเราหนองเลงทรายเราจะสวยงาม
คนละต้นก็เต็มอ่ะ
คนละต้นก็เหลือเฟือครับสวยงามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราดำเนินการขุดรากครับ
ครับผมครับขอบคุณผู้พันครับผม ครับผม ครับก็ฝากด้วยนะฮะนี่เรามีทีมงานมาด้วยนะฮะนี่
ฝั่งนี้ในอนาคตไม่เป็นริมทางฟุตบาทมันจับ เป็น ก้านประวัติ
ว่านี่เขาห่าง2 เมตร 2 เมตร คือเขาปลูกไปก่อน2 ต้นไม้พวกนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้ ถ้าเขาไปรอมันบอกว่าได้มันจะได้ไง ถ้าเราทำไปก่อนหลังจากเปิ้นมีแผน
ครับ
ก็ว่ากันว่าเป็นยังไงเขาไม่ได้ บอกว่า
ตอนนี้ต้องอ
เลือกมาได้ไหนไม่ได้มันใจ
อกตัวท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะว่าตรงนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะต่อไปในอนาคตถ้าหากมีความร่วมไม้ร่วมมือจากประชาชนชาวอำเภอแม่ใจมากขึ้นหรือ
ฮัลโหล ได้
ผู้ที่สนใจอยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันมากขึ้นนะฮะเราก็คงจะต้องมีการวางแผนในการปลูก
อ๋ อไม่ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในแต่ละจุดให้เป็นในทิศทางเดียวกันนะฮะแต่ถือว่า
ครับ
เราขอเริ่มต้นดูก่อนนะฮะถ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผู้พันบอกว่าถ้าหากมันเป็นจุดที่
ครับได้ครับ ตอนนี้กำลังจะปลูกต้นไม้
จะมีการพัฒนาในรูปแบบไหนที่มันยังไม่ตรงกับส่วนรวมนะเราพร้อมที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนจุดได้นะฮะแต่ขอเป็นจุดเริ่มต้นให้เห็นภาพก่อนนะฮะไม่อย่างนั้นนี่มันไม่เกิดภาพขึ้นจริงๆครับผมก็ทุกๆอย่างเราสามารถปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้แต่ขอให้มันเริ่มต้น
เพราะว่าเหมือนกับว่า
นะครับ
เรามาปลูกไว้แล้วเนี่ย
และก็ที่สำคัญ
ถ้าว่าตรวจแล้วมัน
สถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นที่สาธารณะต้นไม้ทุกต้นเมื่อนำมาปลูกแล้วก็เป็นของทุกๆคนครับมาช่วยกันดูแลช่วยกันทำครับผม
กับฟัน แล้ว พอคนก็อยากปลูก
ท่าน
ให้จะรอไว้ว่ามาทำ
ผู้พันก็ไม่ได้ ยึดติดว่าจะต้องเป็นของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะนี่ถือว่าเป็นสาธารณะเลยบริจาคเลยนะฮะ
ไม่
ถ้าหากมีการ
หรือถอนหรือว่าจะตัดทิ้งหรือว่า
ทำได้หมด
มัน ไม่มันเกะกะหรืออะไรเงี้ยก็เชิญตัดได้ทิ้งไปได้เราไม่ได้หวงแหน
เพราะเดี๋ยวเราต้องมีการพูดคุยกับทุกๆหน่วยอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เราก็ปลูกไว้ก่อนถ้าหลังจากที่เขามาตรวจรับงานว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะสมหรือไงท่านก็ขุดไปเลยหรือจะให้ผมมามีดฟันผมก็ฟันทิ้งได้
บอกผมเดี๋ยวผมมาขุดเอา <laughs> มันไม่ใช่ถูกๆนะฮะต้นขนาดนี้นะฮะถ้าซื้อนี่ก็หลายตังค์อยู่นะฮะ
ครับครับ
ก็ถือว่าผู้พันก็เสียสละของส่วนตัว ที่เลี้ยงดูมานานนะ
โอ้นานเป็นหลายปี
หลายปีนะฮะ ก็เอามาใช้ประโยชน์โชว์ความสวยงามให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเป็นผู้นำร่องนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตรงไหนที่เราช่วยกันได้ก็ช่วยกันครับสนับสนุนแล้วก็ไม่ดีตรงไหนเราพร้อมที่จะแก้ไขมาร่วมด้วยช่วยกันครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยว เสร็จเมื่อไหร่สวยงามเมื่อไหร่เราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูอีกสักหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้เราขอทำงานกันก่อนนะฮะสวัสดีครับ
เนี่ยเขานั่งนี่ สมมติว่าเขาปลูกแล้วเนาะนั่งถ่ายรูปมันก็จะเห็น น้ำเห็นต้นไม้ป่าไม้นะต้นไข่ ถ่ายด้านหนึ่งก็จะเห็นภูเขา เนี่ยภาพมันจะเห็นภาพสวยงาม เอาต้องกลัวด้วย ปลูกไปเลย